ส่วนจำความคืบหน้าจำคดีนี้ได้ไหม ที่มีโจรคนหนึ่งเนี่ยนะครับตัดสินใจไปบุกเดี่ยว แล้วสุดท้ายนี่นี่ครับเหตุการณ์นี้ แล้วก็ไปชิงทรัพย์ที่ร้านสะดวกซื้อแล้วข้ามมาแบบนี้นี่นี่นี่ เอาเงินสดไปสี่ร้อยยี่สิบบาท บุหรี่อีกซองหนึ่ง น้ำเปล่าหนึ่งขวด แล้วก็หลบหนีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ภูเก็ตนะครับ ตั้งแต่ช่วงสักสัปดาห์นี้ที่ผ่านมา ปรากฏว่าหลังจากได้ข้าวของไปเรียบร้อยเนี่ยนะ เอ่อ ก็ออกจากร้านไป เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เลยไม่ใช่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเมื่อคืนนี้เลยแหละ ล่าสุดปรากฏว่านายธีรศักดิ์รัตนพันธ์อายุสามสิบสองปีคนก่อเหตุนะ ตัดสินใจเดินทางเข้ามามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ และก็มาบอกกับตำรวจว่าผมนี่แหละครับเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุเข้าไปชิงทรัพย์ในร้านสะดวกซื้อ เขาบอกอย่างนี้น่าสนใจนะ บอกว่าหลังจากก่อเหตุเสร็จเรียบร้อย กลับไปเรียบร้อยเริ่มเกิดสติมีสติแล้วก็คิดได้ว่าเฮ้ย ทำแบบนี้มันคือความผิดนะ ก็เลยตัดสินใจมุ่งหน้าไปพบกับอดีตนายจ้างบอกว่าให้นายจ้างเนี่ยพามามอบตัวกับเจ้าหน้าที่หน่อย
ไม่มีเงินกินข้าวใช่ไหมครับ
แต่ทีนี้คนอยากรู้ถ้าเกิดคิดได้แบบนี้ตอนต้นเนี่ยจะทำไปทำไมลองฟังช่วงบางช่วงดูครับ
ไม่มีที่อยู่ครับแล้วก็ไม่มีเงินใช้ด้วยงานก็ไม่มีทำ
ไม่มีเงินกินข้าวใช่ไหมครับ แล้วที่เราก่อเหตุได้อะไรไปบ้างครับ
ใช้เงินสี่ร้อยยี่สิบบาทครับ
อืม มีบุหรี่แล้วก็น้ำดื่มมีไหมครับ
น้ำดื่มคน
แล้ว ตอนเราเข้าไปเราขู่พนักงานว่าอะไรครับ
บอกว่า เฉยๆผมบอกว่าเปิดให้เปิดเก๊ะผมบอกว่าอยากทำอะไรก็ผมผมไม่ทำอะไรเพราะว่าผมเงินเฉยๆ
อ๋อ ครับ
เนี่ยครับโดนข้อหาคือวิ่งราวทรัพย์แล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปเสียดายนิดเดียวนะถ้าคิดได้เร็วกว่านี้นิดนึงเนาะแต่ไม่เป็นไรก็ดีกว่าทุกอย่างมันจะเลวร้ายไปมากกว่านี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ